คันนี้ลูกค้าเห็นในคลิปก่อนหน้านี้ครับว่าแต่งแบบนี้มันหล่อแค่ไหนครับแต่วันนี้เราแต่งให้แบบนั้นให้กับลูกค้าท่านนี้เช่นเดียวกัน ลูกค้าชอบแบบไหนบอกผมได้เลยผมจัดให้ครับในส่วนของด้านคันนี้ครับเราทำการ ใส่ในส่วนของสกู๊ปบนนะครับที่เป็นแบบรูปม้ามัสแตงนะครับพร้อมกับสีดำตัดกับสีส้มแบบนี้นะครับพร้อมกับกระจังหน้านะครับแบบ MADMAX นะครับของตัววิกเตอร์นะครับเพิ่มความดุดันเพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถพร้อมทั้งนี้ครับในส่วนของกันชนด้านหน้าครับเราใส่ในส่วนของกันชนเหล็กแบบ Hamer นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเรียกว่ารุ่น Atlas กันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าไฟหน้าของเรามันเท่ขนาดไหนนะครับกับตัว MADMAX แบบนี้นะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบหลอดแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะมีไฟตัดหมอกเล็กๆตรงนี้ให้ด้วยนะแล้วก็เวลาไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งๆแบบนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่ตรงเป็นตัวของตัว MADMAX นะครับแบบนี้กันเลยนะครับก็คือเป็นเอกลักษณ์เวลาที่ลูกค้ามองเห็นรถของเรานะครับว่าเป็นรถของ Ford แน่นอนนะครับพร้อมกับทั้งนี้ครับตัวห่วงนะครับที่เป็นสีส้มแบบนี้ครับเป็นห่วงสีเดียวกับตัวรถนะครับก็คือเพิ่มความ matching ให้กับตัวรถเช่นเดียวกันมาดูด้านข้างครับเราทำอะไรกันไปบ้าง ด้านข้างของเราครับเป็น fitment ยกให้ถึงสองนิ้วด้วยกันนะครับพร้อมกับในส่วนของยกให้และใส่ในส่วนของปีกนกให้มาแล้วเช่นเดียวกันนะครับปีกนกของเรานะครับทำให้องศาเทียบเดิมจากโรงงานนะครับทำให้หน้าเนื้อยางนะครับไม่กินไปมากกว่าของเดิมนะครับก็สามารถทำให้ยืดอายุการใช้งานของตัวยางนะครับแนะนำให้ใส่ปีกนกทุกคันนะครับรถที่มีการยกสูงนะครับถ้าไม่ใส่เดี๋ยวมันจะทำให้กินเนื้อยางมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอันนี้เราลองก้อนหนุนมาให้แล้วนะสองนิ้วนะครับแล้วก็มาดูด้านข้างกันนิดนึงครับ อันนี้ผมใส่เป็นล้อยี่สิบนะครับเป็นล้อออฟเซ็ตแบบลบยี่สิบสี่นะมันจะให้ความยื่นออกมานิดๆนะครับแต่ว่ามันก็จะทำให้พอดีกับตัวในส่วนของคิ้วล้อนะครับมันก็จะทำให้ล้อแบบปริ่มนิดๆเนาะ แล้วก็ตัวยางครับเราใส่เป็นยางแบบขนาด oversize นะครับขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับเป็นยางของ อาร์ ที เอ็กซ์ ของตัว Lenso นะครับมันจะให้ทำความก็คือมันจะ ดอกเนี่ยมันอยู่ระหว่างกลางระหว่าง เอ ที กับตัว เอ็ม ที นะถ้าใครไม่อยากได้ดอกที่มันใหญ่เกินไปไม่อยากได้ดอกที่มันเล็กเกินไปให้เลือกเป็น Rugged Terrain นะครับก็คือเป็นแบบ อาร์ ที แบบนี้นะครับสามารถลุยได้ทุกสภาวะถนนไม่ว่าจะเป็นถนนทางดำหรือว่าจะเป็นถนนแบบขรุขระโคลนร่องนะครับลุยได้หมดเช่นเดียวกันนะครับล้อ offset ลบยี่สิบสี่มันจะลึกประมาณนี้ครับพร้อมกับในส่วนของตัวล้อที่เป็นล้อแบบแวมไพร์นะตัวนี้เลยนะครับก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นลายแบบสีดำๆด้านๆแบบนี้นะพร้อมกับในส่วนของตัวคิ้วล้อครับคิ้วล้อที่เป็นแบบมีสันมีเหลี่ยมนะครับของตัววิกเตอร์เช่นเดียวกันก็ใส่มาให้แล้วนะครับอันนี้ก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็กาบข้างครับ เห็นไหมครับก็เป็นกาบข้างที่เป็นเซตเดียวของตัววิกเตอร์นะเป็นวิกเตอร์ Body Kit Design นะครับพร้อมกับใส่ในส่วนของ บันไดข้างที่เป็นของ Hamer นะครับเป็นของ Hamer รุ่น Shadow นะครับแล้วก็เป็นรุ่นใหม่นะครับก็คือมีแถบกันลื่นให้ด้วยนะครับก็เป็นของตัว Hamer เวลาเปิดประตูนะครับ นี่ จะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยเห็นไหมครับ มีไฟส่องสว่างเวลาที่ยามกลางค่ำกลางคืนนะครับเวลาก้าวเท้าขึ้นจากรถเนี่ยมันก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวคุณลูกค้าด้วยนะครับพร้อมทั้งนี้ครับเราใส่ในส่วนของตัว roll bar ครับ roll bar ที่เป็นของ Hamer อีกแล้วเช่นเดียวกันคันนี้เราบอกเลยว่าจัดเต็มกับชุดเหล็ก Hamer นะครับเป็นของ Night Fury ครับรุ่น Night Fury นะครับมันก็จะให้แบบเป็นกระบอกปืนมาออกมายาวขนาดนี้เลยนะแล้วก็จะมีกิมมิกนะครับเวลาเปิดประตูหรือว่าเปิดไฟหรี่นะครับตรงนี้จะมีไฟเป็นสีแดงกิมมิกเล็กๆในส่วนของตัว Hamer ตรงนี้ให้ด้วยนะครับพร้อมกับศาสตร์โค้งเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็พร้อมกับคำอักษรคำว่า Ranger นะครับนี่แบบนี้เลยอ่ะมาดูด้านท้ายครับส่วนสุดท้ายครับ ส่วนสุดท้ายของเราครับใส่ในส่วนของฝาครอบฝาท้ายแบบรุ่นพี่ใหญ่นะเหมือนของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับแล้วก็พร้อมกับพื้นสีดำด้านๆนะครับคลิปกับตัวอักษรที่เป็น Ford แบบสีส้มแบบนี้นะแล้วก็ใส่อะคริลิกเป็นสีดำด้าน Ranger แบบนี้แบบนี้นะครับเพิ่มความมีมิติให้กับตัวกระบะฝาท้ายนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ครับในส่วนของกันชนท้ายครับที่เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นะครับพร้อมห่วงลากจูงเป็นสีส้มอีกแล้วนะ เป็นสีส้มแล้วก็ตัวนี้มันลากได้ถึง สามจุดห้า ตันกันเลยทีเดียวรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น Nova นะครับสองศูนย์สี่ เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้แล้วก็พร้อมกับไฟถอยที่เป็นแบบ แอล อี ดี แสงสีขาวมาให้แล้วนะ นี่มาให้เลย สังเกตนะครับมันจะมี คิว อาร์ Code ให้ทุกชิ้นเลยที่เป็น Hamer นะครับเราสามารถที่จะสแกนดูชื่อดูน้ำหนักแล้วก็ลงทะเบียนรับประกันให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็พามาให้ชมรถลูกค้าของน้องดิสกับน้องมานะครับเพื่อเอาไว้เป็นแนวทางในการแต่งกับลูกค้านะครับที่จะมีโครงการที่จะออกรถเร็วๆนี้หรือว่าออกรถภายในสิ้นปีนี้นะครับถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดติดตามฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับถ้าอยากมีอะไรอยากสอบถามนะครับโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หรือ คลิกเอ่อ add เบอร์ไลน์ขึ้นทันทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ